สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูเก๋ในวิชาสุขศึกษากันค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เรามาฝึก conversation พร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาฝึกเขียนคำยากพร้อมกันนะคะ คำที่หนึ่ง พันธุกรรม คำที่สอง อากาศ คำที่สาม อาหาร คำที่สี่ พักผ่อน คำที่ห้า ออกกำลังกาย เสร็จหรือยังคะ เมื่อเสร็จแล้วเราไปเช็คคำตอบกันค่ะ คำที่หนึ่ง พันธุกรรมค่ะ คำที่สอง อากาศ คำที่สาม อาหาร คำที่สี่ พักผ่อน และสุดท้าย คำที่ห้า ออกกำลังกายค่ะ ถูกไหมคะ ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต นักเรียนจำครั้งที่แล้วของเราได้ไหมคะ ที่เราเรียนเรื่องการเจริญเติบโตค่ะ พวกน้ำหนัก ส่วนสูง การสังเกตก็คือ การที่เรามีน้ำหนักมากขึ้นนั่นแหละก็คือการเจริญเติบโต การที่เราสูงมากขึ้นก็คือการเจริญเติบโตค่ะ แต่วันนี้นะคะจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ เขาบอกว่าการที่เราจะเจริญเติบโตได้ดีเป็นปกตินั้น ร่างกายจำเป็นต้องนะคะ ได้รับปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตดังนี้ค่ะ พันธุกรรม พันธุกรรมเป็นการถ่ายทอดลักษณะต่างๆจากบรรพบุรุษ ไปสู่ลูกหลานคำว่าบรรพบุรุษนะคะก็คือรุ่นปู่ย่าตายายรุ่นทวดของเรานั่นเองค่ะมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานก็คือรุ่นของนักเรียนนะคะทำให้มนุษย์มีลักษณะการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันออกไปเช่นสัดส่วนของร่างกายความสูงและก็เพศนั่นเองค่ะ อากาศ อากาศจำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโต อากาศที่เราหายใจเข้าจะใช้ในกระบวนการทำงานต่างๆของร่างกาย เมื่อได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ ทำให้ร่างกายมีการเจริญเติบโตที่ดี แต่ หากได้รับอากาศไม่บริสุทธิ์เช่นมีฝุ่นละออง มีสารพิษ จะทำให้ร่างกายของเราเกิดการเจ็บป่วย นักเรียนคะ อากาศที่มีฝุ่นละอองตอนนี้ก็คือค่า PM 2.5 นะคะ อากาศที่มีสารพิษของเราก็คือมาจากควันดำรถยนต์ การเผาขยะค่ะนักเรียน น้ำ น้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของอวัยวะต่างๆในร่างกายเราควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ8แก้ว ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ8แก้ว เพื่อให้อวัยวะต่างๆทำงานเป็นปกติ ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงและช่วยให้ผิวพรรณนะคะสดใส นักเรียนคะการที่เราดื่มน้ำอะค่ะไม่ใช่ว่าดื่มครั้งเดียว8แก้วเลยนะคะคือภายใน1วันค่ะนักเรียนอาจจะแบ่งเป็นรอบเช้า4แล้วก็รอบบ่าย4ก็ได้ค่ะ ถัดมานะคะอาหารค่ะ เขาบอกว่าเราจำเป็นต้องรับประทานอาหารเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอ เพื่อใช้ในการเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย อาหารมีประโยชน์ต่อร่างกายคือ อาหารหลัก5หมู่ค่ะ ต่อมาก็คือการออกกำลังกายนะคะ หรือว่า exercise นั่นเองค่ะ การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับนักเรียนนะคะ ได้แก่กิจกรรมที่เน้นความสนุกสนานคล่องตัว สร้างเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และระบบการทำงานของร่างกาย เล่นได้ง่าย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากนัก เช่น การวิ่ง เล่นเกม กายบริหารประกอบจังหวะ กีฬาต่างๆ เช่น ฟุตบอล ว่ายน้ำ บาสเกตบอล โดยใช้เวลาประมาณ 20-60 นาที และควรออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะคะนักเรียน การพักผ่อนนะคะ เขาบอกว่า การพักผ่อนเป็นการหยุดพักร่างกายจากการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน การพักผ่อนที่จำเป็นคือการนอนหลับอย่างเพียงพอ โอ้โหครูเก๋ชอบนอนมากเลยค่ะนักเรียน แต่ว่าเด็กในวัยเรียนควรนอนหลับอย่างน้อยวันละ 8 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น ไม่อ่อนเพลีย นอกจากนี้ใช้เวลาว่างควรทำกิจกรรมที่ช่วยให้อารมณ์ดี เช่น ฟังเพลง อ่านนิทาน ส่วนครูเก๋นะคะ เพิ่มเติมก็จะเป็นร้องเพลงค่ะนักเรียน แล้วก็เต้นตามจังหวะนั่นเอง เพราะนี่คือการพักผ่อนแบบฉบับครูเก๋ค่ะนักเรียน และวันนี้ครูเก๋ก็จะมีการบ้านให้นักเรียนนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบนะคะว่าสิ่งที่ครูเก๋อธิบายมานั้น นักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหน Today is I have exercise 5 item. วันนี้ครูเก๋ก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทั้งหมด 5 ข้อค่ะ และเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของครูเก๋ได้เลย เน้นย้ำนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเขียนตามแบบฟอร์มนะคะ อย่าลืมขีดเส้นกั้นหน้านะคะ เสร็จแต่ละข้อแล้วขีดเส้นคั่นให้สวยงามนะคะ ผลงานของนักเรียนครูเก๋จะนำส่งฝ่ายบริหารค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ